โมก็ตามเหตุผลมีหลักการ
ครับ
ไม่ได้มาปากเปล่า <laughs> ปากเปล่าแล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร ไม่ออกก็ไปเชียร์ถูกตัวเดียวก็ เลข5ตัวถูกตัวเดียวก็ยุว่าเข้าแล้วเข้าแล้วมันไม่ใช่เหตุ
แต่ก็ดีใช่ครับ
งั้นเป็นการโม้คือของผมมันต้องเข้าตำแหน่งนะ บนคือบนล่างคือล่างแบบนี้
อืม
หลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วยต้องเป็นอย่างนี้ถึงว่าจะแม่น นี่แต่ผมก็ไม่แม่นหรอกส่วนมากจะอาศัยลูกฟุก
อย่างแนวทางที่นำเสนอไปนะ
<laughs> อาศัยลูกฟุก ส่วนมากแนวทางผมมันจะฟุกมากกว่ามันไม่แม่นหรอกแต่ฟุก
ใช่ครับ
บ่อยอยู่ ถามว่าบ่อยไหมบ่อยทุกงวด แต่ส่วนมากจะฟุกแต่ไม่แม่นหรอกของผมอะ
นี่ครบ3องค์แล้วเนี่ย นะฮะแอบดูครบ3องค์แล้ว
ถามแล้ว อันนี้ก็จากคุณย่าเกษีจตุพรให้มาเมื่อวานมาถึงเมื่อวานอันนี้ก็จาก
อืม ครับ
คุณประกามาศจากสารคามเอามาให้ถึงที่เลย
อ่า
อันนี้ของน้อง และจะตามมาหลวงพ่อรวยอีก
อืม ว่า
จากคุณอะไรเนาะ อัครเดชหรืออะไรนี่เขาจะส่งมาขอที่อยู่แล้วล่ะ
ก็ต้องได้3ตัวดิครบ3องค์
สามองค์ก็ได้3ดวงวันนี้
<laughs>
ได้พระเขาเรียกว่ามีเลข6มา
อืม
ได้พระ1องค์ก็มีเลข6ก็61แล้วอันนี้63เหรอ
ครับ
หรือ69
อืม
61 991ตัวเดียวกัน <laughs> ส่วนมากจะมีโชคกับของฝากเนาะ
ครับ
เห็นภาพด้วยนะไม่ใช่มโนปากเปล่าไร้สาระแบบนั้นไม่ใช่
ครับ อืม
ไปเชียร์ตัวนี้ตั้งมาตัวนี้ทดตัวนี้เป็นไปไม่ได้หวยปากเปล่าแบบนั้นพูดไม่มีความรับผิดชอบคือตัวนี้ลองให้เห็นภาพ เห็นภาพชัดเจน ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะซื้อไม่ซื้อ ลอตเตอรี่เอาตัวนี้แต่ส่วนมากสิ่งที่ผมชี้เป้าจะมีพ่วง3ตัวหมุน2ครั้ง สังเกตทุกครั้งอ่ะจะมีพ่วง3ตัวหมุน2ครั้งทุกครั้ง
แน่นอน
นี่ผมก็พยายามแนะนำตัวนี้ให้
แล้วอย่าลืมไปว่าพวกผมให้ฟรี
ซื้อลอต ให้ฟรีนะไม่มีการเก็บตังค์นะไม่มีการ
ฟรีนะ ไม่มีนะต้องย้ำก่อนนะ
ตั้งเพจ สมัครเก็บรายเดือนอะไรไม่มีการเสียสักบาท
ฟรีทุกงวด
ทุกอย่างฟรี ฟรีหมดแจกจ่าย
อืม
คนติดดินเนาะ
ครับมัน
คนบ้านนอกคนติดดินเลขบ้านนอกติดดินแบบนี้นะก็บอกชาวบ้านชาวเมืองเขาไปนี่แหละ
เลขบ้านนอกเลขบ้านนอก อืม
ใครลำบากแต่บางคนเขาก็ได้ค่าเช่าห้องค่าอะไรอยู่นะ
แต่งวดนี้ขอ 3ตัวเนาะลุงเนาะ
<laughs> ค่าโรงแรม วันนี้ขอ3ตัวให้รวยกันทุกคนเนาะ <laughs> ไม่ได้โม้มีไว้จริงๆว่าเลขตัวนี้ไม่ขี้เหร่อย่าง
เฮ้มา นี่แหละคนละ6 ล้านนี่
<laughs> เลขที่คนไม่ชอบซื้อนะเลขตัวนี้
แต่มันก็ยากกับตัวนั้นสวยอยู่นะ
ไอ้ตัวนี้ไม่สวยไม่สวยเลยทำไมต้องมาแบบนี้ ตัวนี้ตัวนี้พอดูได้
<laughs> อืม
ตัวนี้พอดูได้เนาะ ไม่ได้โม้นะ แต่คุย
อันนี้เก็บไว้อีกแผลหนึ่ง
นี่คือคิดสเต็ปเมื่อกี้ที่สอนไปอะที่บอกไปอะ
ครับ
เพราะเลขผมเคยถูก 00แต่ผมไปซื้อ100ก้ำกึ่งไว้จะเอาทั้ง800ทั้ง100แต่ว่าใจแบบอยากเต็งตัวเดียวกันเลยไปเอา100หวยออก8เราโหเจ็บใจแบบแต่2ตัวมันถูกเยอะแล้วล่ะ
คือรู้อยู่แล้วอ่ะ
มันรู้อยู่แล้ว
ครับ
นี่หลักร้อยเราไม่เชื่อว่ามันจะออก800แล้วคิดว่ามันจะออก100 หวยไปออก800กี่ปีมันนี่พศอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้
แค่นี้ แต่ถ้า
ตั้งแต่ออก 800อ่ะ
ลุง ตั้งเป้าไว้แม่นขนาดนี้นะลุงเอ้ยงวดนี้ให้3ตัวนะ
โอ้ถ้ามา001ก็ถือว่าปราบเซียนมากอาจารย์ดับเป็นแถบเลยนะดับทั้งประเทศเลยนะ ถ้าออกตามที่ผมกล่าวไว้อะ ถ้ามาออก001ล่างออก64นี่คือจบทั้งประเทศเลยนะ
อันนี้รายการสดๆเลยนะลุง
สดๆ <laughs> โม้ให้ฟังเฉยๆนะแอดได้ก็แอดไปจ้ะ ทุกอย่างคือแนวทางนะไม่ได้บอกว่าแม่น แต่ว่าเราลูกฟุก อันดับแรกก็ไปแล้ว แล้วก็มา step ที่2คือการ แนวทางของ
นี่3ตัวมาแล้ว
ย้ำอีกรอบ 3ตัวอาจจะอยู่ในกรอบนะ มีอยู่2จุดที่ไม่ได้ชี้แจงแต่ว่า ไม่ได้ตีกรอบแต่ว่าให้แนะวิธี เบื้องต้นก็ ให้ไล่หลักหน่วยมา5 7 5 7 3 8 2 0 7ครั้งสุดท้ายมาตกที่2 2จะแยก2ทางคือ2 7 2ทีนี้ถ้าเลขลงล่างก็อยู่ในโซนนี้ เบื้องต้น9หลัก10นะครับถ้าเข้าในโซนนี้คือ9หลัก10แต่ถ้าขึ้นไปข้างบน7 2มาตกท้ายคือแถบนี้คือหลักหน่วย แถบนี้คือหลัก10นะหลักการง่ายๆนะแคปเอานะ ครับนี่หลักการง่ายๆจุดหนึ่งแคป ได้ก็แคปดีๆก็ได้3ตัวนะครับ
นี่ชี้เป้าให้แล้วนะ
ชี้เป้านะชี้เป้านี่ถือว่าเด่นชัดแล้วโมมีที่มาไม่ใช่โมปากเปล่า
3 ตัว
ให้มองตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่ใช่เขาพูดมาก็เชื่อก็เสียเงินแค่นั้นพูดง่ายๆอันนี้ผมไม่ให้เชื่อแต่ว่าให้ตัดสินใจเองถือว่าเป็นแนวทางที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ชัดมากขนาดนี้ถือว่าชัดมาก
3ตัว
3ตัวก็อาจอยู่ในกรอบอะ
มันก็มีเด่นๆอยู่นะมองดู
ก็ไม่รู้ใครมองก็ได้อาจจะมองได้ต่างมุมก็ได้คนซื้อ391ไม่ได้ก็ซื้อ991ก็อาจจะถูก3ตัวก็ได้ เห็นไหมถ้ามามองมุมนี้เห็นไหม
994ก็ได้
ตามกรอบนี้เห็นไหม099 899 891ก็ได้299ก็ได้291ก็ได้เห็นมันมีมุมมองหลายมุมเฉพาะ2กรอบนี้ นี่ก็จะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่เราอ๋ออีกจุดหนึ่งที่ว่าแต่ผมดูก็กลัวเหลือช่วงนี้เหลือ94ตัวเดียวแต่มันก็มาอยู่ในกรอบนี้เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคจุดนี้ก็มุมมองอีกจุดหนึ่งที่ผมนำเสนอ คืองวดนี้ผมถูกแต่กี่ปีแล้วพศอะไรเด้อ จำไม่ได้แล้วมันหลายปีแล้วประมาณ 6-7 ปีหรือ8 ปีเลข00ที่หวยมันออกวันอาทิตย์ที่ผมชอบหรือวันอะไรผมไม่รู้ แต่ก็จะมีสไตล์ให้เห็นอยู่ว่าหวยสไตล์เขาเรียกหวยสไตล์ หวยสไตล์ที่ออกคือหวยเริ่มมาป้วนเปี้ยนตอนนี้ผมมองคาดการณ์ไว้ ทำไมผมถึงคาดการณ์ไว้ว่าศูนย์น่าจะ ถ้างวดเมื่อกี้ศูนย์ไม่มาไปอยู่หลักหมื่นเนี่ยถ้าเกิด งวดนี้เราจะมีลุ้นศูนย์อยู่ก็เลยผมกลัวศูนย์จะมาเลยแนะวิธีให้เฉยๆแล้วเรามาเปรียบเทียบกันดูการสไตล์ที่เลขเรายังพัวพันอยู่กันตรงนี้ แล้วแต่ว่าหวยงวดนี้ผมซื้อเมื่อหลายปีที่แล้ว ผมจะดูตัวนี้088ปั๊บ ของงวดนี้แต่ว่างวดนี้ศูนย์เข้ามาไหมเห็นไหม ศูนย์เข้ามาล่าง เขามาแยกอยู่จุดหลักหมื่นกับล่าง ของงวดต่อมาเขามารวมกัน2ตัวเลย ทีนี้ หวยงวดนี้ออก008 27 217ปั๊บ งวดต่อมาศูนย์อยู่หลักหมื่นก็มาอยู่เลขล่าง แต่หวยงวดเมื่อกี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกัน ในงวดต่อมาแล้วเขาก็พลิกกลับจากตัวนี้มาออกเลย008มาออก800แต่ผม งวดนี้ผมซื้อ100กับ00หวยออก800เนี่ยผมจำได้ติดตาเพราะผมถูก ทีนี้เรามาดูสไตล์ใหม่ๆสไตล์ออเดิร์ฟเลย สไตล์คล้ายๆกันเมื่อกี้ อันนี้เขาเรียกหวยสไตล์นะ หวยสไตล์ อันนี้ครับหวยสไตล์เขาเรียก อันนี้ตัวเก่าและนี่ตัวใหม่สุดๆล่าสุด หวยสไตล์ นะครับให้ดูนะครับ ออก100 787งวดต่อมาก็ศูนย์อยู่หลักหมื่น สังเกตนะ100ทีนี้มาเปรียบเทียบกับตัวนี้เห็นไหม008แล้วศูนย์อยู่หลักหมื่น ของงวดต่อมาคือเอาตัวหน้ามาออกเลย แต่ถ้างวดนี้เขา ศูนย์อยู่หลักหมื่นปั๊บเขางวดตัวหน้าเอาตัวนี้มาพลิกกลับอ่ะตาย
สามตัวตรง
ตายทุกสำนัก
ถ้าสไตล์นี้นะ
ถ้าออกสไตล์นี้หวยดับทุกสำนักเพราะ001เป็นเลขที่ ปราบเซียนมากปราบเซียนแบบมโหฬารเลย เซียนดับทุกเจ้า
แต่ถ้ามาตามสไตล์
อันนี้เขาเรียกหวยสไตล์นะ
หัวสไตล์
คืออยากย้ำให้ดูแค่นี้ความรู้ที่มีให้ก็มีแค่นี้
โอเคครับ
แต่ถามว่าออกไม่ออกเนี่ยผมรู้ไหมผมไม่รู้ แต่ทุกอย่างมีเปอร์เซ็นต์นี่แนวทาง
แล้วก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ
ก็พยายามซื้อฉลากกินงวดต่อไป และงวดนี้ ถ้าถามผมนี่บ้านเลขที่ผม อายุผม53 54 58นี่จะมาออกงวดนี้ อีกเดือนครึ่ง หลังจากนี้ไป นะครับนี่สไตล์นะจะถามว่ามาไม่มาเนี่ยผมก็ชี้ให้ดูแล้วผมไม่รู้หรอกแต่ว่าแล้วแต่ใครชอบคืออันนี้เป็นการคาดเดาของผมจะไม่อันนี้ ผมเดาว่าประมาณอีก3 งวดบ้านเลขที่อายุผมจะมาไม่งั้นก็เกี่ยวกับ อยู่ใกล้ตัวผมล่ะ จะมาแน่นอนประมาณอีก3 งวด บ้านเลขที่5354อีก3 งวดหวยตัวนี้จะมา มันเดือนไหนตกเดือนไหนไม่รู้นี่โมไปแล้ว โมขึ้นเปล่า
กันยานู่นละมั้ง
อีก3 เดือนจะมานะครับประมาณนี้นะครับผมพูดให้ฟัง อายุผมบ้านเลขที่5354อีก3ไม่ใช่3 เดือน3 งวด3 งวดอีก3 งวด เพราะสไตล์เลขผมมองไว้แล้วว่า อายุผมบ้านเลขที่ผมจะออกประมาณอีก3 งวด หวยตัวนี้จะมา นี่ผมมอง ตอนนี้มาพัวพันกับเลขรถก่อน แล้วพศเกิดก็มีส่วนนิดๆนี่ผมไม่ได้พูดให้ฟังนะใครถามว่า เลข5จะมาไหมถ้าเกี่ยวกับเลขที่อยู่ใกล้ตัวผมคืออายุ58บ้านเลขที่5354ผมมานั่งคำนวณดูถ้าเลขเข้าสเต็ปนี้แล้วนะ เดี๋ยวจะต้องเขียนให้ดูให้ชัดดีกว่า ตอบไม่ได้จะมี5หรือเปล่า หวยมีแค่นี้ ไม่เห็นนะแต่ส่วนตัวผมไม่เห็น มันจะอยู่ห่างเป็นย้อนกลับก็ถือว่าห่างอยู่ถ้าเข้า ความเป็นไปได้ก็นิดหน่อยนิดหน่อยมีเปอร์เซ็นต์นิดหน่อย สักประมาณสัก 20% นะถามว่าจะมี5ล่างไหมประมาณสัก 20% ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อาจจะไปหมุน2 ครั้ง นี่บอกให้ฟังอาจจะไปหมุน2 ครั้งแล้วเป็นไปได้5อายุผมเหมือ58บ้านเลขที่53 54ผมว่าขออีก3 งวด หวยตัวนี้น่าจะมา พูดให้ฟังไว้ พูดให้ฟังผมก็อยากดูอาจารย์แม่อีกอยู่ อายุลุงป๋องตามต่อได้ไหม ก็ยังไม่ฝันอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับถ้ามาเปอร์เซ็นต์เฉพาะเลขล่างนะ5มาเฉพาะเลขล่างแค่นั้นเป็นบนไม่ได้ ยากมาก มาหลักร้อยอ่ะ5แนะนำประมาณนี้นะครับ คือผมก็ไม่รู้แต่มุมมองผมนะ จุดสุดท้ายคือจุดปราบอาจารย์ดัง แต่ละสำนัก ทีนี้เราก็มานั่งคิดดูถ้าเป็นลักษณะนี้คืออาจจะมีการปราบเซียนปราบอาจารย์ดังไปทุกเจ้าไป เข้าป่าเลยหรือมุดดินอยู่ประมาณนั้นนะ
คลิปนี้นี่สดๆนี่รู้สึกว่าหนักแน่นมากนะงวดนี้
คือหนักๆเพราะว่าทุกอย่างคือความรู้องค์ความรู้ทั้งนั้นเราไม่ได้บอกว่าหวยจะออกอะไรแต่ว่าทุกอย่างมันแน่นมันแน่น ได้เลยจ้ะถึง